ชีวิตมันแตกต่างจากข้างในกับข้างนอกเยอะมากไหมคะ
โหแตกต่างเยอะวุ่นวาย ชีวิตโลกปัจจุบันวุ่นวายเหนื่อยเหนื่อยเหนื่อยจริง อยู่ข้างอยู่เนี่ยมันนิ่งอ่ะทุกอย่างมันนิ่งแล้วทุกอย่างมันเซตเป็นระบบหมดทุกอย่าง อันนี้มันยุ่งอ่ะยุ่งหลายอย่างวุ่นวาย บางคนก็บอกเหมือนกัปตันอเมริกาที่แบบถูก freeze หรือสักอย่างกลับมาอะไรเงี้ยก็มันก็น่ารักดีครับแฟนคลับ
อย่างแฟนๆหลายคนก็ยังชื่นชมในความหล่อเหมือนเดิมของพี่แพทไม่ว่าจะผ่านไปกี่ปีก็ยังเหมือนเดิมอะไรเงี้ยรู้สึกยังไงบ้างคะ
อ๋อเหรอครับ ผมอายุมากแล้วนะ จะ41แล้วยังไงก็ขอบคุณแล้วกันที่ไม่ชอบอยู่กับคนเยอะๆแล้วก็มีโลกส่วนตัวสูงแล้วไม่ชอบ ให้ใครมาถามอะไรมากผมขี้เกียจตอบ อะไรเงี้ย
แต่ตอนนี้ถามได้นะ
ไม่ใช่สมัยก่อนสมัยก่อน สมัยก่อน
สะดุ้งกันเลยนะ
สมัยก่อนสมัยก่อน
สมัยก่อนนางติ๊ดมากจริงสมัยก่อน
ไม่ใช่ตอนนี้
ถ้าพี่แพทบอกเหนื่อยหนูจะมีครอบครัวมีอะไรอย่างนี้
นางติ๊ด
เรื่องแต่งงานอะไรเงี้ยมันจะเป็นเรื่อง
ไหมคะ อ่า
ที่ค่อนข้างไกลตัวสำหรับผมในตอนนี้นะ ยังไม่ได้มีความคิดนี้เลยครับ
ทำไมจะไม่มีเมียเลยเหรอ
ครับ
อ้าวนี่ถามแทนนี่ถามแทนถามแทนแฟนคลับ
จะให้พูดจริงๆไหมเนี่ย
ไม่ ถามได้ไหมพอแล้ว
ส เปคสาวๆในอุดมคติ
ผมไม่มีสเปคบอกเลยเพราะว่าผมว่าผู้หญิงแต่ละคนเขามีเสน่ห์ต่างกันนะ แล้วก็ ผมไม่ได้มองแค่รูปลักษณ์ภายนอกนะ เรื่องของการวางตัวความคิด คำพูดอะไรต่างๆเนี่ย ทัศนคติในการมองโลกเนี่ยก็สำคัญอีกส่วนหนึ่งในการที่ผมจะมองผู้หญิงนะคิดจะพักคิดถึงคิดแคทถ้าคิดจะแชทให้ลองคิดถึงแพทสักพัก